สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อารัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว อาณาจักร GEmperor กำลังขยายอาณาเขตอย่างดุเดือด นำโดยอากาเป้ แล้วก็ได้บุกไปทางเหนือ ไปพบกับเจ้าชายทามาที่3แห่งอาณาจักรทามาเฮา แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะธรรมเนียมหรือไง เจ้าชายทามาที่3มาท้าดวลกับอากาเป้ ซึ่งก็รับคำท้าการขี่ม้าสู้กันของทามาที่3กับอากาเป้ เสียงของการปะทะกันของดาบ โป๊ปเขาได้รับหน้าที่ในการคุมกองทัพที่3ปีกซ้ายของกองทัพ โป๊ปกำลังภูมิใจในตัวของเขาผู้ปลุกใจคน และก็ดูอากาเป้ต่อสู้อยู่ โดยให้ลูกน้องของตนเตรียมตัวเมื่อการประลองสิ้นสุดลง โป๊ปเราสู้เพื่อเสรีภาพเฮ้กองทัพกำลังใจเกินคาด อากาเป้ได้ฟันดาบของทามาที่3หลุดออกจากมือ ในวินาทีนั้นเอง มีธนูจากกองทัพของทามายิงมา ทิศทางคือทามาอากาเป้ปัดธนูช่วยทามาไว้ แล้วกองทัพของทามาก็เกิดสู้กันเอง ทามาที่เห็นดังนั้น ก็เข้าใจในทันที อากาเป้มองก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น ทามาได้กล่าวทำไมต้องมีศึกทั้งภายในและภายนอก และขี่ม้ากลับไป กองกำลังของทามาแบ่งเป็นสองส่วน โป๊ปมองก็งง และสรุปเขาต้องรบไหมเนี่ย ดาเนียลคุมกองทัพที่2ที่เห็นดังนั้นก็ขี่ม้ามาหาอากาเป้ เกิดอะไรขึ้นครับท่าน มีการปฏิวัติในฝั่งนั้น ดาเนียลเสนอเข้าข้างฝ่ายทามาที่3เขาเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า คือเจ้าอ่อนต่อโลก ถ้าท่านช่วยเขาในการขึ้นเป็นราชา เขาต้องเลิกทาสตามที่พวกเราหวังแน่นอน อากาเป้ฟังแล้วตัดสินใจ อากาเป้กล่าว พวกเราจะช่วยทามาที่3ลุย ความสูญเสียของทัพแทบไม่มีเลย พวกเขาสู้กันเอง ความสูญเสียตกอยู่ที่ฝ่ายของทามาที่3เขาขอบคุณอากาเป้อย่างมาก จับผู้นำฝ่ายต่อต้านทามาได้ เขาคือน้องชายของทามา กองทัพเดินทางเข้าเมืองมาโดยมีกองทัพทามาอยู่ข้างหน้า อากาเป้ตามมา ชาวบ้านในเมืองมองสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาเห็นสีหน้าของกองทัพตน ก็บอกได้ว่าแพ้ กองทัพอากาเป้โห่ร้องเมื่อเดินทัพเข้ามา ชาวบ้านได้ยินทหารของอากาเป้คุยกันว่า พวกเขาไม่สูญเสียเลย เป็นสงครามที่ง่ายเกินไปเปล่า ทำให้ชาวเมืองกลัว เดี๋ยวพวกเขาเห็นน้องของทามาถูกขังอยู่ ราชาเห็นก็ตกใจ อากาเป้สั่งให้ราชาสละราชบัลลังก์ เนื่องจากโดนทหารล้อม จึงทำตาม และอากาเป้ก็ให้ทามา มาที่ลานกลางแจ้ง เรียกประชาชนมา อากาเป้ให้ทามาคุกเข่าลง หันไปทางประชาชน อากาเป้อยู่ข้างหลัง ดึงดาบออกมา วางดาบที่ไหล่ซ้าย ขวา กล่าวว่า ข้าอากาเป้แห่ง GEmperor แต่งตั้งให้ทามา ที่สามเป็นราชาคนต่อไป เขาจะ เป็นราชาเพื่อประชาชน ถ้าไม่ ข้าจะมาลงโทษโดยตัวเอง แล้วทามาก็ลุกขึ้น ข้าขอประกาศว่าดินแดนของเราจะไม่มีทาสอีกต่อไปแล้ว อาณาจักรนี้ก็เปลี่ยนชื่อจากทามาเฮา ไปเป็นโนวา และเรื่องภายในจะเป็นหน้าที่ของทามา ส่วนอากาเป้ได้ไปอาณาจักรทางซ้าย เป็นไม้เหมือไม้เมากับอาณาจักรโนวา เดินทัพหลังอากาเป้พักในเมือง1 วัน เติมอาหารก็ลุยต่อ ไปยังอาณาจักรหิมะ ใช่พวกเขาเป็นอาณาจักรได้ อาณาจักรที่ได้รับวัฒนธรรมมาจากแดนเหนือ การโจมตีเป็นไปด้วยดี พวกเขาไม่ค่อยสู้ คงเป็นเพราะ ทายาทสู้กันเองแล้วตายทั้งคู่ ขาดผู้นำ อากาเป้มายึดได้อย่างง่ายดาย ข่าวนี้ไปถึงอาณาจักรที่ติดอยู่ โนวาทางตะวันออก สามอาณาจักรได้ข่าวการลุกราน จึงเรียกรวมตัว พวกเขามีบรรพบุรุษร่วมกันอาณาจักรเคยเป็นหนึ่งมาก่อน แต่เนื่องจากมีทายาท3 คน แก้ปัญหาคือแบ่งอาณาจักรและทำสัญญาพันธมิตรราชวงศ์ ตามสายเลือด